ที่สนามกีฬาสถานีวิทยุ 921 สำนักงานภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นางปินทิราเก่งการพนิษฐ์นายอำเภอหล่มเก่าเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธไมตรี ระหว่างส่วนราชการกับสื่อมวลชน โดยมีพันเอกจิรศักดิ์เขียวศรีหัวหน้าสถานีวิทยุ 921 หัวหน้าส่วนราชการบุคลากรจากอำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสัก และสื่อมวลชนทุกแขนงของจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมการแข่งขันนาวากาศตรีเจตนิพิษบัวไพริน หัวหน้าแผนกธุรการและส่งกำลังบำรุง สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 กล่าวรายงานว่าการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธไมตรี ระหว่างส่วนราชการกับสื่อมวลชน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรของส่วนราชการ และสื่อมวลชนจากหลากหลายแขนงของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีโอกาสพบปะสร้างความคุ้นเคย โดยใช้กีฬาเป็นสื่อ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีสุขภาพที่แข็งแรงก่อให้เกิดความรักความสามัคคี มีความสัมพันธ์ที่ดีในการติดต่อประสานงาน ระหว่างหน่วยงานมีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่างทีมสื่อมวลชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ แข่งขันกับหน่วยงานราชการของอำเภอหล่มเก่า และอำเภอหล่มสัก และคู่ที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 28 บุ่งน้ำเต้า แข่งขันกับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอหล่มสักและหล่มเก่า นอกจากนี้ยังจัดให้มีการแข่งขันกีฬาประเภทอื่น เช่น วอลเลย์บอล เปตอง แชร์บอล ซึ่งหลังจากการแข่งขันกีฬาเสร็จแล้วมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ โดยมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม ในโอกาสนี้นายอำเภอหล่มเก่าได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนและหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาร่วมงานในวันนี้และกล่าวทิ้งท้าย ขอให้สื่อมวลชนช่วยกันพิจารณาข่าวต่างๆ ให้ดีเสียก่อนในการนำเสนอ ซึ่งมีนักข่าวบางสำนักลงข่าวผิดเพี้ยนไป ซึ่งไม่เป็นผลดีต่ออำเภอและจังหวัด จึงอยากให้สื่อมวลชนเช็คข้อมูลที่ถูกต้องก่อนที่จะมีการนำเสนอข่าว เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือภาพลบต่อทางอำเภอและจังหวัด